Ambition ส่วนตัวผมคืออยากจะเป็นบริษัทที่เป็น the highest paid company ครับบริษัทไทยที่สามารถที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็น technology sector เนี่ยและสามารถที่จะ match offer ทุกคนในตลาดได้ อยากจะให้ Bitkub เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่กล้ากล้าที่จะรู้ว่าในอนาคตโลกกำลังจะขับเคลื่อนไปทางด้านไหน แล้ว generation อื่นถ้าเขาไม่ take action หรือเขาไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราต้องเป็น generation ที่กล้าที่จะลงมือทำมันเพื่อประเทศไทย จะทำบริษัทให้ยั่งยืนยิ่งใหญ่และคนจดจำเนี่ยมันต่างกัน เราจะไปเน้นฝั่งของ competitive strategy อย่างเดียวไม่ได้ละแต่เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า contributive แทนที่จะมองเรื่อง performance อย่างเดียวเนี่ยเราต้องมองเรื่อง progress ด้วย ไม่ใช่เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำเงินให้เยอะที่สุด แล้วก็หายจากโลกใบนี้ไป Recruit พนักงานจะมี strategy แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัยของบริษัท ในยุคแรก ๆ สุดช่วงก่อตั้งใน สอง ปีแรกเนี่ย ผมจะเรียกว่ายุค war time war time ใน startup คือเวลาเราระดมทุนมาได้ครับ ก่อนที่เงินจะหมดเราจะมี runway หรือระยะเวลาประมาณ สอง ปีนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนมันเหมือนกระโดดลงหน้าผาแล้วพยายามที่จะประกอบเครื่องบินได้ทันก่อนที่จะถึงพื้นนะเราจะต้องทำทุกอย่างให้บริษัทมันกำไรให้ได้ ทำทุกอย่างให้มันมี business model ที่มั่นคงให้ได้ ในยุคที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่เราเรียกว่า blitz scaling คือเป็นช่วงที่พอเรามี business model ที่มั่นคงแล้วครับ เราต้อง scale อย่างรวดเร็วนะครับ Bitkub ก็โตเป็นพันเปอร์เซ็นต์ติดกัน ปีที่ สาม โต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ปีที่ สี่ โต สองพันเปอร์เซ็นต์พนักงานจาก สองร้อย เป็น สองพันสองร้อย คนนะครับรับพนักงานใน หนึ่ง ปี แต่ช่วงที่เรา blitz scale เร็วๆครับ ช่วงนั้นเราคัดคุณภาพไม่ได้ขนาดนั้น ผมก็ใช้วิธีว่าพนักงานตอนนั้นมี สองร้อย คน ผมประกาศให้พนักงาน สองร้อย คนฟังในบริษัทว่า ผมขอแค่หนึ่งคนที่คุณเคยทำงานด้วยในบริษัทที่แล้ว ที่คุณชื่นชม เชิญมาที่ Bitkub แล้วเดี๋ยวผมให้ incentive เราก็เลยจะได้ ensure การันตีคุณภาพด้วย เพราะจริง ๆ เวลานั่งสัมภาษณ์นะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าพูดก็แบบหนึ่งแต่จะทำงานจริง ๆ ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง วิธีที่จะดูได้ดีที่สุดเลยคือ คนที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้ว แล้วพิสูจน์มาแล้ว แล้วเขา look up to นะครับต่างคนก็ต่างชวนมาจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย จาก สี่ร้อย เป็น แปดร้อย แปดร้อย เป็น พันหกร้อย มันก็เลยสามารถที่จะ scale ได้อย่างรวดเร็วมาก ๆ ส่วนยุคที่สามเนี่ยคือยุคที่เราเรียกว่า peace time ทำยังไงให้บริษัทมันยั่งยืนให้ได้ เรามีการ optimize คน คนที่ใช่คนไม่ที่ไม่ใช่ เพราะช่วงที่ blitz scale เนี่ยไม่ได้รับคนที่ถูกต้องขนาดนั้น อันไหนที่ expense ที่ไม่จำเป็น redundancy ที่ไม่จำเป็นปิดตาหมดเลย ขอแค่ตักน้ำให้ได้มากที่สุดตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยแต่พอที่ตักน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง clean up อะถึงถึงเวลาทำความสะอาดบ้าน Bitkub กำลังจะ transition เป็น institution เป็นสถาบันละนะครับการที่จะเป็นสถาบันที่ยั่งยืนได้เนี่ยเราก็ต้องโฟกัสที่คุณภาพของคนที่ใช่จริงๆ โฟกัสเรื่องวัฒนธรรมองค์กรจริงๆ โฟกัสเรื่องวิธีการทำงานที่เป็นสถาบันจริงๆ corporatization แต่พอจะทำบริษัทให้ ยั่งยืนยิ่งใหญ่และคนจดจำเนี่ยมันต่างกัน เราจะไปเน้นฝั่งของ competitive strategy อย่างเดียวไม่ได้ละแต่เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า contributive แทนที่จะมองเรื่อง performance อย่างเดียวเนี่ยเราต้องมองเรื่อง progress ด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำเงินให้เยอะที่สุด แล้วก็หายจากโลกใบนี้ไป เรื่องทำเงินเป็นเรื่องหนึ่งเพื่อให้เลี้ยงชีพ แต่บริษัทมันต้องมี purpose ว่าเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มัน long lasting ที่ทุกคนจะจดจำบริษัทเรา ที่ make a dent in the universe แทนที่จะโฟกัสเรื่องของ จี ดี พี wealth อย่างเดียวเนี่ยหรือ productivity อย่างเดียวเนี่ยเราต้องมองเรื่อง fairness เรื่อง well-being เรื่อง diversity เรื่อง equality ด้วย มันต้องขยับจาก competitive strategy มาเป็น contributive strategy มากยิ่งขึ้น แล้วไอ้สิ่งที่สองเนี่ยแหละครับ จะเป็นสิ่งที่ drive คน ambition ส่วนตัวผมคืออยากจะเป็นบริษัทที่เป็น the highest paid company tech company ในประเทศไทยที่ไม่ใช่ชาวต่างชาติที่จ่ายไหว แต่เป็นบริษัทไทยที่สามารถที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็น technology sector เนี่ยและสามารถที่จะ match offer ทุกคนในตลาดได้ อยากจะให้ Bitkub เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่กล้า keyword คือกล้าที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะรู้ว่าในอนาคตโลกกำลังจะขับเคลื่อนไปทางด้านไหน แล้ว generation อื่นถ้าเขาไม่ take action หรือเขาไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราต้องเป็น generation ที่กล้าที่จะลงมือทำมันเพื่อประเทศไทย เราก็เริ่มมี Pride Movement ที่เราทำทุกปีใช่ไหมครับ เราเริ่มมี Green Initiatives ทำทุกปี อะไรล่ะที่เราแคร์จริงๆ ในอนาคตของโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นคนรุ่นใหม่มารวมกัน อยากจะร่วมกัน voice out แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงควบคู่ไปกับงานที่เราทำด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าพนักงานทุกคนน่าจะรู้สึกว่าเขาได้ make impact